เมื่อคุณพ่อคุณแม่สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับลูกได้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะเริ่มเห็นนะคะ คือลูกจะเริ่มสื่อสารกับเรามากขึ้นค่ะ แล้วการสื่อสารของลูกค่ะ จะใช้ภาษากาย ภาษาท่าทางก่อนนะคะ ภาษากาย ภาษาท่าทาง เป็นพื้นฐานสำคัญค่ะ ก่อนที่ลูกจะพูดได้นะคะ วิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะมีวิธีการสังเกตการสื่อสารของลูกนะคะ แล้วจะมีวิธีการในการนำพาให้ลูกสื่อสารได้หลากหลายขึ้นได้ยังไงบ้างคะ การสื่อสารนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะคะ อย่างแรกเลยคือการสื่อสารด้วยท่าทางค่ะ อย่างที่สองเป็นการสื่อสารด้วยภาษาพูดค่ะ การสื่อสารด้วยท่าทางมีความสำคัญมากนะคะ แล้วก็มีความละเอียดมากค่ะ เวลาที่เราสื่อสารด้วยท่าทางอะค่ะ มันจะหมายถึงการใช้แววตา ที่สามารถจะบอกบางสิ่งบางอย่างได้ สีหน้าแววตาที่สามารถบอกอารมณ์โกรธ อารมณ์เสียใจ อารมณ์รำคาญ หงุดหงิดไม่ชอบ มันเป็นการสื่อสารที่เป็นภาษากายค่ะ นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของน้ำเสียงของเราที่แสดงอารมณ์โกรธ อารมณ์ไม่พอใจ หรือว่าอารมณ์เสียใจนะคะ นอกจากนั้นยังเป็นภาษากายที่เป็นเรื่องของท่าทางค่ะ เช่น ชี้ ชวนให้ดูสิ่งต่างๆ ขอ กวักมือเรียก หรือว่าทำท่าให้อุ้ม ซึ่งภาษากายเหล่านี้ค่ะ จะมีความเป็นอัตโนมัติในเด็กปกติทุกคน แต่ในกลุ่มเด็กพิเศษนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเด็กออทิสติกสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บกพร่องหลัก เนื่องจากเขาไม่สามารถจะเชื่อมโยงในเรื่องของความต้องการหรืออารมณ์ออกมาเป็นภาษากายได้ ถ้าเรากลับมาเน้นในเรื่องของภาษากายนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กออทิสติกนะคะ ลักษณะที่เขา เอ่อเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะคะ ก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ การแสดงออกอารมณ์ความรู้สึกก็จะตรงกับภาษาพูดของเขามากขึ้น เขาก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
เทคนิคที่ช่วยให้ลูกสื่อสารได้นะคะ มีทั้งหมด ห้า เทคนิคค่ะ เทคนิคแรกคือเทคนิคการสังเกตนะคะ เทคนิคที่สองก็คือเทคนิคการพากย์คำค่ะ เทคนิคที่สามก็คือเทคนิคการตอบสนองเด็กนะคะ แล้วก็เทคนิคที่สี่คือเทคนิคการแกล้งงงและช่วยให้เด็กประสบความสำเร็จค่ะ เทคนิคสุดท้ายก็คือเทคนิคการให้ตัวเลือกค่ะ หนึ่ง การสังเกตค่ะ ให้เราสังเกตความคิดหรือว่าความต้องการของเด็กค่ะ ทำไมถึงต้องสังเกต ก็เพราะว่าความคิดหรือว่าความต้องการของเด็ก เปรียบเสมือนแรงจูงใจหรือพลังขับเคลื่อนภายในที่ออกมาจากตัวเด็กเองค่ะ แล้วหลักการสำคัญเลยก็คือว่าเราจะใช้สิ่งที่เด็กมีความสนใจและความต้องการของเด็กมากระตุ้นและก็ส่งเสริมทำให้เด็กอยากสื่อสารกับเราเพิ่มขึ้นค่ะ
เสร็จแล้ว โอเค ปิดนะ ปิดถุงแล้วนะ อ่ะเราจะเล่นอันไหน รถเหรอ รถอันนั้นใช่ไหม รถไฟ จะเล่นรถไฟ แต่ที่ยากสุดแม่ว่าเป็นการสื่อสาร เพราะว่าเขา เขามีความเข้าใจในสิ่งที่เราพูด แต่เขา เขา เขาเอาออกมาให้เราเข้าใจไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่มีเสียง เด็กเจาะคอจะไม่มีเสียง แล้วก็ยังไม่รู้วิธีที่จะปิดคอตัวเองไงให้พูดให้มีเสียง แต่มีความอยากสื่อสาร เพราะฉะนั้นมันก็จะคอน มันก็จะสวนทางกันอะไรเงี้ย แล้วพอเขาสื่อสารให้เราเข้าใจไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นภาวะอารมณ์ที่โกรธรุนแรงก้าวร้าวขึ้นมาแทน
เขาเล่นอะไร เขาชอบเล่นตรงไหน ชอบร้องเพลงอะไร อะไรยังไง ชอบวาดรูปอะไร แล้วก็พยายามเอาตัวลงไปเล่นกับเขา
อ๋อมันต้องต่อให้มันถึงกันเหรอคะ อ๋อตรงไหนตรงไหนเป็นที่จับตรงนี้ตรงนี้เปล่า นี่หรอ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะชอบมอง มองไปที่ต้นไม้ ชอบดูใบไม้ไหวอะค่ะ เวลาอยู่กับลูกอะครูจะกำชับทุกครั้งว่าให้สังเกตว่าการสังเกตสำคัญให้สังเกตว่าลูกรู้สึกยังไงต้องการอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามอยู่กับเขาช่วยเหลือเขาอะอยู่ใกล้ๆเขาอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เทคนิคที่สองคือเทคนิคการพากย์คำค่ะ การพากย์คำหมายถึงว่าให้เราพากย์คำที่ตรงกับความคิดหรือความต้องการของเด็กในขณะนั้นๆนะคะ การพากย์คำจะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้คำศัพท์ที่ตรงกับสถานการณ์จริงนะคะ แล้วก็ช่วยให้เด็กสามารถเอาไปใช้ได้ตรงมากขึ้นนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยให้เด็กรู้สึกว่ามีคนรับรู้แล้วก็เข้าใจความต้องการของเขาด้วยนะ
อันนี้อะไรหอยทาก ข้างหลังบ้าน ใช่ มีหอยทากเดินอยู่ แต่ตอนนี้มันไปแล้ว ฝนมันไม่ตกแล้ว มันไม่มีแล้ว อาหารหอยทากอยู่ไหนอะ แม่ กบ กบกระโดดทำไง อบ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 สีน้ำเงินใช่เหมือนเสื้อกันเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่พยายามแก้ปัญหาเรื่องการสื่อสารคือต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นนักพากย์ พากย์ละครพากย์หนังพากย์ทีวีเล่นอะไรก็แล้วแต่พากย์ให้หมดไม่ว่าจะทำอะไร
ค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ คือเทคนิคการตอบสนองการสื่อสารของเด็กค่ะ ให้เราตอบสนองการสื่อสารของเด็กทุกครั้งนะคะ การสื่อสารไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง สีหน้าท่าทางหรือแววตานะคะ ถ้าเราสังเกตเห็นเด็กสื่อสาร ให้เราตอบสนองการสื่อสารของเด็กทุกครั้ง เพราะจะทำให้เด็กเรียนรู้พลังและผลของการสื่อสารของตนเองนะคะ ตรงนี้จะทำให้เด็กอยากสื่อสารกับเราเพิ่มขึ้นนะคะ
ตัวอย่างง่ายๆ ตอนแรกที่น้องเขาไม่สนใจเราเลยนะครับ เราจะทำยังไงให้น้องเขาสนนะครับ ไม่สนใจเราเลย แล้วก็ไม่ยอมไม่ยอมพูด อ่า เราก็อ่าโอเคไปนั่งเล่น เขาพูดอะไรก็ลองพูดตามเขาดู
สัตว์สิลูก เป็นตัวอะไรดีนะมันแปลมันตอบเป็นรูปสัตว์ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
พูดลองพูดพูดตามเขาดู อ่า แล้วมีจะมีเกมที่ผมเคยเล่นใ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 นโรงพยาบาล เป็นการใบ้คำอะไรประมาณนี้ครับผม อ่า เขาก็จับคอนเซ็ปต์ว่าคือเราต้องเข้าใจในสิ่งที่ลูกพูด ในสิ่งที่ลูกอ่าเล่น
อา ดีค่ะคุณแม่
แม่จะเอาแรงขึ้นนะแม่จะใช้พลังเยอะมากปังแบบนี้เลยนะ ปังใช่ใช่
อา ดีมากค่ะคุณแม่ อา สื่อสารแล้ว
รวบรวมพลัง
เออ เอายัง อา สื่อสารแล้วค่ะคุณแม่ เออ <laughs> เอาไง เทคนิคที่สี่คือเทคนิคแกล้งงงและช่วยให้เด็กประสบความสำเร็จในการสื่อสารนะคะ การแกล้งงงจะช่วยเพิ่มทักษะการคิดและการสื่อสารที่ออกมาจากตัวเด็กเองเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรระวังในการแกล้งงงนะคะ ก็คือการแกล้งงงที่ยากเกินไปจนเด็กรู้สึกหมดกำลังใจ หรือว่าล้มเลิกไปซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นแรกๆให้เราแกล้งงงแบบสนุกๆและก็ง่ายๆก่อนนะคะ เพื่อช่วยให้เด็กมีกำลังใจและก็รู้สึกประสบความสำเร็จในการคิดและก็สื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาค่ะ แก้งงตอนไหนบ้างนะคะ ก็ทำได้สองช่วงเวลาค่ะ คือช่วงเวลาคุณภาพที่เราเล่นสนุกกับเด็กได้แล้วนะคะ กับในบางช่วงเวลาระหว่างวันที่เด็กมีความต้องการอะไรมากๆในบางเวลานะคะ เช่นเวลาอยากกินขนม อยากได้ของเล่น หรือว่าอยากออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกให้เริ่มต้นแบบสนุกๆง่ายๆนะคะ เพื่อให้เด็กรู้สึกประสบความสำเร็จในการคิดและการสื่อสาร โดยในช่วงแรกของการแกล้งงง อาจจะแกล้งงงง่ายๆด้วยด้วยการแค่หยุดรอให้นานขึ้น เพื่อดูว่า เอ๊ะ ถ้าเด็กอยากให้คุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยอีกเนี่ย เขาจะสื่อสารยังไงบ้างนะคะ แล้วเมื่อเด็กสามารถสื่อสารกลับไปกลับมาด้วยภาษากายได้นานต่อเนื่องขึ้นคล่องแล้วนะคะ เราค่อยเพิ่มความท้าทายด้วยการแกล้งงงให้ยากหรือว่าซับซ้อนขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นกระบวนการคิดที่ออกมาจากเด็กเพิ่มขึ้นนะคะ จังหวะนี้เราก็จะค่อยๆรอ อ๋อ กุญแจได้ได้ เราจะลองแกล้งงงดูนะคะ ใช้ผิดดอกดู แต่ตอบสนองการสื่อสารเขานะคะ เขาบอกกุญแจก็ให้กุญแจ เฮ้ย เปิดได้ไหม เปิดได้ปะ อ๋อ แม่ช่วย แม่ช่วยอะ อ่า แม่ช่วย อะไรนะ
สงสัยไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่อันนี้โอเค
เอาคืนเอาคืน
โอเค
บี
ฮะเออ
บือ
เออ พูดไม่ถูก เออ เอา โอเค อะ เอาไงอะ จังหวะนี้ก็รอการคิดจากเขานิดนึงค่ะ ไม่ต้องรีบ เอาไงดีนะ โอ้ ให้คุณครูช่วยปะ กุญแจอยู่นี่
ใช่แหละมันต้องใช้กุญแจ
เน้นกระบวนการคิดนะคะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม เทคนิคที่ห้านะคะ คือเทคนิคการให้ตัวเลือกค่ะ เมื่อเราให้เวลาเด็กคิดแล้วนะคะ แล้วเราสังเกตแล้วว่าเด็กคิดไม่ออกนะคะ ก็ให้เราให้ตัวเลือกกับเขาง่ายๆนะคะ เพื่อช่วยให้เด็กประสบความสำเร็จในการคิดและก็สื่อสารเพื่อการแก้ปัญหาค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้เด็กเลือกความต้องการของเขานะคะ ว่าเขาอยากเล่นห้องไหน ก็เดี๋ยวจะค่อยๆใช้จังหวะเนี้ยเพื่อดึงการสื่อสารที่ออกมาจากตัวเขาเองนะคะ โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วดีใจมากเลย อยากเข้าห้องนี้ ใช่ไหมจังหวะนี้เราก็จะค่อยๆรอ อ๋อกุญแจได้ได้ ดอกดู แต่ตอบสนองการสื่อสารเขานะคะ เขาบอกกุญแจก็ให้กุญแจ เฮ้ย เปิดได้ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้ โอเค โอเค เอาไงต่อ
โอเค
กุญแจเอาไหน
โอเค
อันนี้หรืออันนี้
อันนี้
อันไหน
สีชมพูหรือสีเหลืองสีชมพู
โอเค สิ่งที่เด็กจะได้ก็คือทั้งความสนุกนะคะ ทั้งสัมพันธภาพ และก็ได้พัฒนาความคิดที่ออกมาจากตัวเขาเองค่ะ ยิ่งสนุกยิ่งอยากสื่อสารนะคะ เด็กจะรู้สึกว่าฉันทำได้ค่ะ
สัมพันธภาพช่วยให้เด็กรู้สึกมีพลังค่ะ เด็ก มีแรงขับเคลื่อนจากข้างในนะคะ ที่จะทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นเรื่องสำคัญ คุณพ่อคุณแม่จะดูแลลูกได้ง่ายขึ้น แล้วเมื่อคุณพ่อคุณแม่ มีสัมพันธภาพที่ดีกับลูกอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่เองก็จะรู้สึกอบอุ่น แล้วก็รู้สึกมีความสุข รู้สึกมั่นใจในสิ่งที่ลงมือทำด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์ทั้งสองทาง เด็กจะมีพลังขับเคลื่อนจากตัวเด็กเอง คุณพ่อคุณแม่เองก็จะมีพลัง เพราะเรารู้สึกได้ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ความรู้สึกเราเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ